ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่าย 3 โมงค่ะด้วยความที่เราแบบว่าเฮ้ยหิวอยากกินราดนงราดหน้าแต่ว่าตอนนี้นะคะบรรยากาศคือฝนตกมากความฝันที่จะกินราดหน้าก็เลยแบบเปลี่ยนแปลงนะคะก็เหลือแค่มาม่าเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะไปต้มมาม่ากันค่ะ ข้ามขั้นตอนการตั้งน้ำไปเลยนะคะ ตอนนี้ในกระทะในหม้อของเราก็มีกุ้งมีหมูสับมีเห็ด มี ไส้ต้มตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่ว่าเอามาใส่ก็มีตับนั่นนู่นนี่มาค่ะต้มมาม่ากันค่ะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็ใส่มาม่าของเราลงไป
อย่าง
แค่นี้เราก็พร้อมกินแล้วค่ะเราเนี่ยก็จะเน้นที่เครื่องนิดนึงนะคะทุกคนค่ะไปกินมาม่ากันค่ะทุกคนค่ะนี่ก็คือต้มมาม่าของเรานะคะต้มมาม่าของ moojaew ใส่อย่างตีใส่อย่างนาตีใส่หมูสับค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะอันนี้คือไส้และนี่ก็คือ กุ้งเนาะ แล้วนี่ก็เป็นเห็ดเข็มทองมีตุงมีตับผักที่ใส่ก็คือนี่เลยค่ะกะหล่ำก็คือมีอย่างก็ต้องกินอันนั้นเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าเราไปตลาดบ่ได้ไปตลาดบ่ได้เพราะอย่างตีพายุเข้านะคะฝนตกค่ะ ก็เลยมีอะไรในตู้ก็ใส่ไปก่อน แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปไอ้นี่ได้ด้วย ไปซื้อของ นี่วันนี้กินเลยกินเป็นมาม่า ลูกสาวโอนอัวนิดนึง
แม่ไลฟ์สดหรือว่าแม่ถ่ายวิดีโอ
แม่ถ่ายวิดีโอค่ะ แม่ไลฟ์สดหรือแม่ถ่ายวิดีโอ แม่ถ่ายวิดีโอค่ะอ่ะคนกันก่อนโหย กลิ่นหอมมาก วันนี้กินเป็นรสอหย่างนี้เนาะรสอหย่าง วันนี้กินเป็นรสต้มยำกุ้งค่ะ คนก่อน มาค่ะทุกคนค่ะ คือแบบมื้อเช้าอ่ะ ไปตลาดไปหาเลาะซื้อผักอยากกินผักที่มันกินใบอ่ะเป็นพวกกะหล่ำเป็นพวกคะน้ากวางตุ้งดอก ผักกาดดอกไอ้อย่างมูนี่นะแต่ว่า ไปจนฮอตผุนเด้ขี่รถไปบักหลายกิโลผุนเด้ไป10 กิโลผุนเด้แต่ว่าบ่ได้หยังไปตลาดแม่สอด ก็บ่ได้หยังมา เนี่ย อ่ะ จัดจุงจัดจานกันนิดนึงโอเคเริ่มกินได้ซิมน้ำก่อน ต้มยำกุ้งก็เปรี้ยวๆเค็มๆ ซิมน้ำเสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะหูบเส้นค่ะ ควันแบบ ร้อนๆนะคะต้มออกจากเตาใหม่ๆ โอ้โห นี่คือไส้หมู ไส้อ่อน ต้มจิ้มน้ำปลาเมื่อเช้า เหลีย บอกเขาว่าเอาไม่ขม แต่มันติดขมนิด อันนี้เป็นตับ หิวแหละ กะหล่ำ เอ้ย อันนี้เห็ด
เออ เมื่อเช้า
ฮ้อนๆเลยอ่ะทุกคนค่ะ ฮ้อนๆแซ่บๆนี่
กี่อัน
ดู
ใครบอก
อันนี้เห็ดเด้อ
กี่บาทนะ เอา25
กรึบๆ
จ่ายของอันเนอร์ด้วยเหรอ เอาตังค์มาดิ
ฟังจากเสียง ปกติกินกุ้ง จะกินกุ้งขาวมันบ่
เดี๋ยวพี่โชค
แล้วก็โป้งไปเบิดโต แต่อันนี้มันกุ้งเปลือกแข็ง โป้งเบิดโตอะไร
เดี๋ยวให้แม่เอาให้นะ
มาม่านี่คืออาหารที่แบบ อาหารหลักอะ
เดี๋ยวผมจะเอาไปให้
ที่หนึ่งในใจอะไรประมาณนี้หรอ อาหารแบบอาหารที่หนึ่งในใจ ผมหน้าม้าสียาวละ
แม่บอกให้มาซื้อ
แต่ว่าเขานี่ตั้งใจไว้แล้ว
หมดเลยเหรอ
ตั้งใจไว้แล้วว่าซิบตัดหน้าม้า ซิเลิกตัดหน้าม้าแล้ว ซิปล่อยให้มันยาวเท่ากัน
เลิกไปขอตังค์กับแม่มา10 บาท
เห็ดเข็มทอง
บอกแม่มันด้วยนะ ไปบอกแม่มันด้วย ต้นอยู่จดไว้
เมื่อก่อนก็แบบว่า เมื่อก่อนโทษมาม่าว่า เอ้ย เป็นสาวโรงงานต้องกินมาม่าดิบอแมนค่ะ อยู่ตรงไหนก็กินมาม่า
เดี๋ยวบอกตำรวจจับนะไม่เอาตังค์มารอบหน้าแล้วมาดึงขนมนะ บอกตำรวจจับนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินมาม่าชอบกินอะไรก็ตั้งที่เป็นเส้น
พูดจริงนะเนี่ย
แต่ว่าบ่ค่อยมักเอาเน้นเส้นไปไหน
เดี๋ยวได้ไปอยู่
เน้นผัก
ขังแล้ว
มากินผัก
เนาะ ขโมยนะเนี่ย
อยู่บ้านหน้านี้เป็นหน้าฝน เขาจะว่ามันปลูกผักบ่ได้ ว่านไปตรงไหนมันก็เปื่อย
เดี๋ยวแคนไปบอกแม่มาให้ด้วยนะ
ต้องรอเข้าหน้าหนาวจึงจะมีผักกินใบหลายๆ
แต่ว่า
แล้วตอนนี้ทั้งน้ำท่วมทั้งกินเจผักแพงมาก แทบจะไม่มีผักกินเลย ไปหาซื้อก็บ่มี
เดี๋ยวให้ฝากบอกแม่ด้วยเด้อ บอกแม่ด้วยเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม ถ้าไม่มาจ่ายทุกต้นทุกต้นตำรวจจับนะ
หมูสับ
ไปขอตังค์กับแม่มา
อยู่บ้านมีแต่บักเขีย บักเขียกับบักทั่ว ต้มก็แล้วตำก็แล้วซุปก็แล้ว
แม่กินอะไรคะ
ก็มาม่าลูก
หรอคะ
อย่าทำอย่างนั้นสิลูก
มา หนูจะไม่ให้เห็นหน้า หนูเป็นฉากหลัง หนูเนียนนะแม่ วิชาหายตัว
ชอบความกรึบๆ หิวแหละ น่าจะหิวมาก ไม่ได้หิวธรรมดา คือกุ้งอ่ะไม่รู้จะกินยังไงไง เห็นเขากินแบบ สดๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยเบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บเนาะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ เส้นนี่กินบ่เบิดดอกเด้อ แต่ว่ามากินผักไง มากินผักมากินเครื่องมัน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม กดถูกใจ กดชมคลิปของ moojaew นะคะ ส่วนคลิปหน้า moojaew จะพาทุกคนไปกินอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ตอนนี้ยังบ่สามารถที่จะพาทุกคนอะ ออกไปนอกสถานที่ได้เพราะว่ามือหนึ่งก็คือว่าเฝ้าอยู่แต่ร้าน ทำนั่นทำนู่นทำนี่ขาย ยังไงก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ